ตัวเองตัวเอง สวัสดีครับผม และในคลิปนี้เราอยู่กันกับหาดเจ้าหลาว และนี่คือการ reaction ตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง SLR กล้องติดตาย หนังใหม่พี่เชอร์ครับ ไปดูกันเลย Let's go เปิดมานะ ฉากสีแดง เฮ้ย พี่เชอร์มาแล้วฉากแรก สีมาโทนเขียวน้ำเงินนะ เอาไว้ตัดกับสีส้มสีแดงนั่นแหละ
กดเลย
M Pictures เออเขาเน้นเล่นโทนสีฟ้าเหมือนแบบพวกเกาหลีดีอะ
ถ้าขายงานอาจารย์เอ็มผ่านอ่ะกูได้ทุนไปนิวยอร์ก
ได้ทุนไปนิวยอร์กนะ
จริงปะ
เดี๋ยวเราก็จะไปนิวยอร์กด้วยกันแล้วด้วย
อ้าวพี่เชอถือเบียร์
เธอชอบงานเราปะ
เชียร์ปังถือเบียร์
งานแดนเราก็ชอบนะ แต่เราชอบแดนมากกว่า
เอ้า
แล้วคุณคิดว่างานแบบเนี้ย มันจะได้เกียรตินิยมเหรอ ใครๆก็ถ่ายได้ป่ะแบบเนี้ย
คุณเอากล้องนี้ไปถ่ายรูปมาเจ็ดคน ภายในสิบสี่วัน
โอ้มุมภาพ very good มุมภาพ
แล้วผมนี่แหละ ที่ทำให้โลกยอมรับคุณ
very good เช็ดเท่ วู้เมื่อกล้องที่คุณมี
แดนพี่แจนเคยใช้กล้องเนี่ยแล้วเขาก็ตาย
โอ้
คนสามคนที่เขาถ่ายก็ตายหมดเลย
เฮ้ย
คนเราก็ต้องตายอยู่แล้วปะ แล้วเกี่ยวอะไรกับกล้องวะ
เกี่ยวอะไรกับกล้องวะเออ
แดน
โอ้โห โอ้ย เป็นหนังที่คุณจะได้เห็นผีในระยะแบบ
ปีศาจ แม่งมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิดเสมอ
หนึ่งเมตรสองเมตรนะโอ้โหสุดยอดเลย
มึงไม่เคยได้ยินหรอวะที่สมัยก่อนคนเขาเชื่อกันว่ากล้องแม่งจะกักเก็บวิญญาณเอาไว้
กล้องกับเก็บวิญญาณนี่มันเกมอะไรนะคุณคุณนะ Fatal Frame ทุกภาพที่เห็น เฮ้ยมาแนว Fatal Frame ว่ะโคตรเท่เลย จะติดตาเออ นี่ผีเยอะมากบอกเลยผีเยอะมาก มาทุกรูปแบบผีมาทุกรูปแบบ วู้ SLR กล้องติดตาย อุ้ยฉากสวยโคตร ฉากโคตรสวยอ่ะ ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นป่าช้าแตกบอกแค่นี้แหละ ก็ความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างไปครับบอกเลยว่าโอ้โหมันเกินคาดตอนแรกนะแอบคิดไว้ว่า SLR ที่ย่อมาจากอ่า Single Lens Reflex จะย่อมาจาก Single Last Reflex เพราะว่าเหมือนแบบกล้องถ่ายติดแล้วตายแสดงว่ามันจะต้องเป็นเกี่ยวกับซาตานเหมือนสัตว์ประหลาดเหมือนประมาณว่าถ่ายแล้วชะตาขาดอะไรพวกเนี้ยเออคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่พอได้เห็นตัวอย่างป่าช้าแตกมันคือ The Conjuring เมืองไทยผสมกับเกม Fatal Frame โอ้โหได้เห็นทั้งผีทั้งปีศาจสัตว์ประหลาดวิญญาณพูดอะไรแบบครบบอกเลยว่าเรื่องนี้ครบน่าดูไหมน่าดูนะฮะแต่ตอนนี้นี่น้ำมันยังไม่ลงอดลงไปเล่นน้ำเลย สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเฌอปรางหรือว่านักแสดงคนไหนหรือว่าเป็นแฟนคลับค่าย M Picture เนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าจะครบรสเลยทั้งมุมภาพสีแสงนักแสดงบทแล้วก็ผีนี่คือแบบเนียนทุกตัว ซี จี เนียนทุกอันเออสุดยอดมากอันนี้คือแบบไม่คิดว่าคนไทยจะพัฒนาคำว่าผีให้มันเกินข้ามคำว่าหนังผีขึ้นไปได้อีกเพราะว่าหนังผีในไทยหลายเรื่องมันตันแล้วแนวทางเส้นทางอะไรมันตันแล้วมันก็จะมาทางเวขำๆเวรักแล้วแต่นี่คือก็มีรักอยู่แต่ไม่รู้จะมีขำไหมเพราะว่ามันดุเดือดมากแล้วมุมกล้องแบบใครเคยดูโฮมสเตย์ของ จี ดี เอช ที่พี่เชอเล่นเรื่องนี้มุมกล้องน่าจะสุดตีนไม่แพ้กันเออดูจากในตัวอย่างก็น่าจะรู้โอเคเดี๋ยวเราตัดไปเข้าสตูไปฟังเรื่องย่อกันก่อน มาครับผมมากันที่เรื่องย่อของ SLR แหมกว่าจะตัดได้นี่หนังจะเข้าแล้วนะแดนนักศึกษาหนุ่มคณะภาพถ่ายที่สอบ thesis กับอาจารย์เอ็มมาเป็นปีแล้วแต่ยังไม่ผ่านเสียทีจนในที่สุดอาจารย์เอ็มได้ให้กล้อง SLR ให้ถ่ายงานที่ดีที่สุดมาส่งแดนกำลังค้นพบว่ามันเป็นบททดสอบของกล้องปีศาจซึ่งเขาไม่มีทางหนีนอกจากจะต้องเลือกว่าจะยอมตามมันหรือจะสู้กับมันและเขากำลังจะลากแฟนและเพื่อนของเขาอย่างน้ำรับบทโดยเชอปรางและเกรซเข้ามาร่วมชะตากรรมอันน่าสะพรึงกลัวซึ่งรายล้อมไปด้วยความตายจากกล้องนรกนี้ด้วยตัดกลับไปที่ทะเลเลยถ้าหากว่าดูคลิปนี้แล้วชอบและว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และถ้าอยากดูคลิปใหม่ก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งทิ้งไว้ ไปลงทะเลแล้วฮะล้อเล่นนะยังไม่ลงหรอกโอ้โห